This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับเรื่องของสินค้าหรูหราครับท่านสังเกตไหมครับพอบอกสินค้าหรูหราแบรนด์เนมจะต้องนึกถึงสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศเช่นกลุ่มยุโรปเป็นต้นเลยนะฮะเช่นอิตาลีฝรั่งเศสแบบนี้เป็นต้นจริงๆบ้านเราเองก็น่าจะมีศักยภาพนะครับเรามีฝีมือแรงงานเรามีช่างฝีมือที่เก่งเรามีเรื่องของรากวัฒนธรรมเรามีฝีมือที่ดีแต่ท้ายที่สุดเรากลับไม่ได้มีสินค้าหรูหราเยอะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นพูดคุยประเด็นนี้กันกับคณบดีวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขจีพร วงศ์ปรีดีอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับถ้าเราบอกว่าสินค้าแบรนด์หรูเนี่ยองค์ประกอบอะไรบ้างครับที่ทำให้คนมองว่าสินค้าเนี่ยแบรนด์หรูและเรียกราคาแพงๆได้ครับอาจารย์
คือจริงๆมันมีทฤษฎีอยู่สามอย่างเนาะอย่างที่หนึ่งก็คือ raw material นะคะก็คือคือหรู
ตัววัสดุ
วัสดุนะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็นเรื่องของ ความรู้สึกพิเศษ subjective นะคะก็คือเป็นเป็นความรู้สึกของคนคนนั้นที่ใช้นะคะ
โอเค
แล้วก็คนที่สามก็คือเรื่องของภาพรวมการมองลุกนะคะว่าคนอื่นเขามองเรายังไง
โอเค
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้คำว่าคำว่าแบรนด์หรูนะคะซึ่งในประเทศไทยเนี่ย เเราคงจะเห็นภาพแบรนด์หรูในแบรนด์ของประเทศไทยอ่ะน้อยมาก น้อยมากค่ะ
ครับทีนี้ก็ต้องถามอาจารย์ว่าสมมติผมมายกตัวอย่างแบรนด์เนาะยุโรปอิตาลีเนี่ย
ค่ะ
มันต้องมีประวัติศาสตร์ด้วยไหมอาจารย์
ค่ะ
บางทีจะเห็นนะบางทีก็จะเป็นแบรนด์แบบอยู่มานานนะโอ้คนนี้เคยใช้คนนั้นเคยใช้แต่บางทีเราก็เห็นแบรนด์ใหม่เอาผมยกตัวอย่างของนี้ปราด้าก็ค่อนข้างใหม่
ค่ะ ค่ะ
และวัสดุก็ดู พารมนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
แต่เขาก็เจ๋งขึ้นมาได้
อืม
มันเกิดจากอะไรมาครับอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองประเภทแบรนด์ที่ที่มาจากประวัติศาสตร์
อืม
century ศตวรรษที่สิบแปดอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
มาอย่างยาวนานนะคะ
พวกหนึ่งปีโอ้ต้นรัตนโกสินทร์แล้วไงท่านอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ทีนี้อิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่สร้างแบรนด์ใหม่ได้เก่ง แล้วถูกซื้อแบรนด์ได้ได้เก่ง
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนอิตาลีเขาจะมีคือเนื่องจากเป็นประเทศของเขา ลักษณะของคนอิตาลีอ่ะเขาเป็นคนครีเอทีฟเขาก็จะคิดแล้วเขาก็จะพยายามที่จะหาอะไรที่แบบเขาจะรู้ว่าอันนี้แตกต่างบางทีของสินค้าเหมือนกันเนี่ยคุยกับคนอิตาลีนิดเดียวอ่ะ
อืมอืม
เขาจะรู้ว่าไอ้นิดนึงเนี่ยคือใช่
โอ้โหโอเคเขามี sense ไหมอาจารย์มี sense
แต่แต่อันนี้มัน มันเป็น talent ใช่มันเป็น sense ทีนี้คนไทยมีไหมมีนะ
อืม
คนไทยเนี่ยถ้าเปรียบเทียบเอ่อเอ่ออยากใช้คำว่า ถ้าฝรั่งเศสเยอรมันเป็นฝรั่งเศสเนี่ย luxury ใช่ไหมสินค้าเยอรมันเครื่องจักร
ครับ ฟังก์ชัน
ใช่ไหมฟังก์ชัน ประเทศไทยเกาหลี อ่าทีนี้มองสองประเทศนี้คนมองยังไงประเทศไทยมาละภาพรำวัฒนธรรมใช่ไหมคะเกาหลี
อ๋อ
จริงๆก็มีมี
ประสิทธิภาพประสิทธิผล
อ่า ใช่
อ่า
คนจะนึกถึงตอนนี้ลังเลว่าคุณวิทย์จะตอบว่าอะไรดรวิทย์ตอบว่าเอ๊ะซัมซุง แอล จีหรือจะพูดว่าแดจังกึม
เออเทคโนโลยี อ่าโอเคแต่ผมนึกถึงอุตสาหกรรมเป็นหลักเลยเนาะเกาหลี
เห็นไหมคือคือมัน ใช่คือคือพอคนมันภาพมันซ้อนโอกาสที่จะขึ้นยาก
อื
ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยคือภาพมันมาละมาละลำไทย
ม ครับ
โอ้โหมาคือตรงเนี้ย
อ่อนช้อยประณีตอ่า
ใช่มรดกวัฒนธรรมมาละ
ครับ
จริงๆอันนี้มันเป็นจุดที่เราไปได้ไหมไปได้นะ
ครับ
ไปได้
ครับ
แต่เราอาจจะต้องมีการเติมความพิเศษเรื่องของคุณภาพ
ครับ
อาจจะเรียนรู้วิธีการทำของอิตาลีหน่อยนึง
อืมอืมอืม
ซึ่งจริงๆคนไทยก็มี
ครับ
ตรงนี้จริงๆพื้นฐานเดิมเรามีหมดเลยนะคะที่ประเทศเรา
ครับ ผมถอยมานิดนึงอาจารย์สมมุติว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีอะไรที่อาจารย์คิดว่าเราเป็นพิเศษซึ่งความละเอียดมันต้องบอกว่าเวลาที่
ค่ะ
โอ อี เอ็ม ทำสินค้าเจ๋งๆเนี่ย
ค่ะ
ไทยทั้งนั้นนะ โอ อี เอ็มอ่ะถ้าเราไม่ดีเขาคงไม่มาจ้างเรานะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
แต่ขณะเดียวกันมันเหมือนเราขาดอะไรบางอย่างผมเอาเอาสิ่งที่อาจารย์คิดว่าเรามีก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยไปสิ่งที่เราขาดครับ
อืมสิ่งที่เรามีเนี่ยประเทศเราเนื่องจากเราเป็น โอ อี เอ็ม นะไม่ว่าจะเป็นจิวเวลรี่เป็น top
อือฮึ โอจิวเวลรี่
top สิบเนี่ยของโลก ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะ
ครับ
คือส่งออกเนี่ยคือของเราเนี่ย top สิบนะคะ
ถ้าเราไปโอ
ในโลกเลยนะ
อีเอ็ม เสร็จแล้วส่งออกแล้วไปติดแบรนด์อื่น
ใช่ใช่
โหล
แต่เครื่องเงินนะอันดับหนึ่งนะของโลก
โอ้เหรอฮะ
คือคือเหมือนเหมือนกับว่าเรามีพื้นฐานมาก
ครับ
แฟชั่นถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีประเทศไทยติดนะแต่ สิบ ปีหลังไม่ติดละ
โอเค
เพราะว่ามันย้ายฐานการผลิตในเรื่อง โอ อี เอ็ม นะคะเครื่องหนังเราอาจจะ เบา
อ่ะโอเค
อันนี้เราเบาแน่นอน
แต่จิวเวลรี่นี่ยังไงก็ตัดก็เรายังไงก็เรา
จิวเวลรี่ ยังไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากตัวฐานการผลิตเนี่ยของเรา มีอย่างยาวนานคือถามว่าทำไมจิวเวลรี่เราอยู่ได้
อืมอืม
ทำไมแฟชั่นถึงไม่อยู่ทำไมทำไมย้ายฐานการผลิตไปเพราะว่าจิวเวลรี่อ่ะใช้ craftsman
ใช้มนุษย์นะอาจารย์อันนี้เทคโนโลยีช่วยไม่ได้อย่างเดียวช่วยไม่ได้เลยนะฮะ
ใช้มนุษย์ ใช่ใช้มนุษย์
ใช้มือคนนี่แหละฮะ
ใช่เสื้อผ้าเนี่ยมันมันไม่จำเป็นมันใช้เครื่องจักรได้หมดเลย
อ่าโอเค
ทีเนี้ยความที่ว่าคนไทยเราเนี่ยพื้นฐานมีการสั่งสมเรื่องของเอ่อเรียกได้ว่า skill skill มือ
ครับ
ของคนไทยเก่ง
โอเค
นะคะจะเห็นได้ว่า
handcraft เนี่ยนะฮะ
ใช่ พม่าก็เก่งนะ
อืม
จริงๆเขาก็มาตามเรามานะแต่ว่า
ครับ
อาจจะเป็นความโชคดีของเราหน่อยที่ว่าเรามีประวัติศาสตร์ที่ที่เข้มแข็งนะคะก็คือ
จะเป็นความต่อเนื่องนะ
ถ้าถามว่าของเราเป็นนักเปียนิสระดับโลกไหม เคยเห็นไหมคะ
ก็จะ ก็จะก็จะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะอาจารย์เนาะ
ใช่ คือหูมันจะมี psychomotor อยู่ห้าอย่างนะก็คือจริงๆแล้วเราวิเคราะห์เลยว่ามือเนี่ยใช่
ครับ
หูไม่ใช่
เอาเหรอ
ปากลิ้นใช่อาหาร
อ๋อ
เราดังใช่ไหมคะ
โอเค
แต่ตาเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่มองอิตาลีเนี่ยทำมาสองข้างเนี่ยเป๊ะเท่าแต่ว่าของเราเนี่ย
เอออาจารย์
ไม่เท่านะ
โอ้จะเขามีอย่างนี้เลยฮะ
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราวิเคราะห์ว่าเอ้ยเนี่ยเราเก่งเรื่องนี้ เราเก่งเรื่องมือ
อ๋อ
craftsman
แล้วเป็นอย่างนั้นจริง
ใช่เป็นอย่างนั้นจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้เราทำอะไรที่มันเป๊ะเลยเนี่ยเราอาจจะสู้ไม่ได้
ครับ
นะแต่ว่าเนื่องจากว่าความเป๊ะเนี่ยเดี๋ยวนี้เครื่องจักรมันมา
ครับ
เราก็เลยใช้พวก แคด ช่วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของเราที่จะโตขึ้นมาได้
อืม
นะคะ
อาจารย์ครับในการสร้างแบรนด์เนี่ยคนบางคนก็บอกว่า คุณมีของดีให้ตายเลย สื่อสารไม่เก่งคุณก็ไม่
ค่ะ
luxury
ใช่
อาจารย์ว่าของไทยเป็นเพราะวิธีการสื่อสารหรือมันเป็นที่ตัวผลิตภัณฑ์หรือหรือว่าจริตมันไม่ใช่
คือจริงๆแล้วอยู่ที่วิธีการสื่อสารนะของไทยดีคุณภาพดีวัสดุทำได้แต่วิธีการสื่อสารการเล่าเรื่องจะเห็นได้ว่าคนไทยอ่ะใน Gen X Gen Baby Boomer เป็นลักษณะของเป็นคนเงียบ
อ่าโอเค
ไม่ไม่ค่อยพูดนะคะ ลักษณะ character ของคนเนี่ยมันมันเป็นคนเรียบร้อยอ่ะแต่ว่ารุ่นหลังๆนะคะ Gen Z เนี่ยเขาก็จะมี character ที่เขาโดดเด่นเขาก็จะเริ่มเล่าเรื่องราวจะเห็นว่าแบรนด์หลังๆเนี่ยเริ่มติดตลาดมากขึ้น
ครับ อ๋อโอเค
ใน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 ประเทศไทยจะเห็นว่ามีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเยอะขึ้นจริงๆใจอ่ะอยากสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่ให้เล่าเรื่องเยอะๆ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราเราจะต้องไปด้วยด้วยกลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะ
ครับ อาจารย์ครับคำว่าเล่าเรื่องมีหลายแบบเนาะ
ค่ะ
เล่าเรื่องที่แล้ว luxury อย่างสมมติบางทีเห็นแบรนด์อิตาลี
ค่ะ อืม
เล่าเรื่องด้วยภาพนะอาจารย์เนาะบางทีเล่าเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบของการทำให้แบรนด์แบรนด์หนึ่งเป็น
ค่ะ
luxury วิธีการสื่อสารอาจารย์มีข้อแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือจริงๆเราวิธีการสื่อสารเนี่ยมันภาพเนอะ เสียงนะมันก็ต้องมานะคะคือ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 เด็กรุ่นใหม่เขาก็จะเล่าเรื่องแต่วิธีภาพหรือลุคหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้ององค์ประกอบต้องมาหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ประเทศไทยยังต้องฝึกฝน
อ๋อ โอเค
เรื่องของการเล่าเรื่องให้มันดูแล้ว luxury ขึ้นนะคะ
ครับแล้วคงไม่ใช่แค่ในภาษาเรานะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
คงต้องไปเล่าเรื่องแบบที่ถูกจริตของต่างบ้านต่างเมืองอีกด้วยทีนี้เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงอิตาลีแล้วพูดถึงตัวคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
อย่างบางทีผมว่าสิ่งทอนี่ผมชอบยกตัวอย่างนะฮะสิ่งทอบ้านเราเสื้อยืดตัวหนึ่งผมใช้เสื้อยืดไทยตลอดนะฮะตัวละประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนาะแต่พอไปเห็นจอร์โจอาร์มานี่
ค่ะ ค่ะ อืม
สองร้อยยูโร
ค่ะ
คุณภาพเราลองจับดูมันก็ไม่เท่ากันจริงๆอาจารย์อยากจะแนะนำอะไรเป็นพิเศษกับผู้ประกอบการว่าการใส่ใจรายละเอียดใส่ใจรายละเอียดแบบไหนจึงคิดว่ามันต้องใช่
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วต้องคือคือคนไทยต้องหัดสังเกต
ความช่างสังเกต
ค่าสังเกตความช่างสังเกตเพราะว่าจริงๆหุ่นของของยุโรปกับหุ่นไทยก็ไม่เหมือนกัน
อ่าครับ
อันนี้เรื่องนี้เรื่องเสื้อผ้านี่อาจจะอาจจะต้องใช้เวลา
อิงกับสรีระด้วยอิงสรีระอีก
ใช่อิงสรีระเยอะเพราะว่าอย่างอย่างเสื้อยืดธรรมดาเนี่ยคอที่ไม่เท่ากันก็ใส่แล้วต่างกันละ
อ๋อถูกโอเค
ใช่ไหมคะคือคืออย่างเงี้ยมัน
คือ cutting pattern ไม่เหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
คือไม่เหมือนอันนั้นอันนั้น basic เลยแต่บางทีแบบนิดเดียวเนี่ยมันทำให้ character ดูต่าง
ไม่ต้องมากเอาแค่เอาแค่เสื้อแจ็คเก็ต ปกใหญ่เล็กก็ไม่เท่ากันแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับอันนี้คือเรื่อง quality ความช่างสังเกตนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้สมมติมันเรามีอุตสาหกรรมหลายอย่างเรามีเสื้อผ้านะอาจารย์นะเรามีจิวเวลรี่เรามีหลายอย่างเนี่ย
ค่ะ
อุตสาหกรรมอื่นๆอะไรบ้างที่อาจารย์คิดว่าสามารถปั้นขึ้นมาเป็น luxury ได้
จริงๆ คนไทยเราเก่งเรื่องการบริการ
อืม
tourist เราดัง
ครับ
ใช่ไหมคะทีเนี้ยถ้าถ้าเราเห็นได้ว่าแบรนด์ luxury ที่เมื่อกี้กลับไปที่บอกว่ามาเปิดที่เราเยอะแยะมากมายเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีการบริการที่ดี
อ๋อ
ถ้าเราใส่คำว่า experiential ให้กับ service ตรงนี้เข้าไปแล้วก็บวก
โอ้
quality สินค้าที่เรามีอยู่ อันนี้คือคือมันเป็นมันมันขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะคะในเรื่องของการสร้างแบรนด์
ครับ
ใจก็อยากให้ มีการช่วยสร้าง country as a brand
โอ้โห
ด้วยนะคะ
โอเค
มากกว่าที่เป็น single brand ของของแบรนด์เล็กๆทั่วไปนะคะเพราะว่าถ้าเรากำลังพูดถึงเราฝากเราฝากกลุ่มของ
ครับครับ
generation ใหม่ในการสร้างแบรนด์เนี่ยเราอาจจะต้องช่วยเขาดันนิดนึง
โอ้โหอาจารย์ผมชอบมากเพราะว่าหลายๆคนจะบอกว่าบริการเกี่ยวด้วยเหรอเราเข้ามาในร้านนะครับ
นะคะ
ambience บรรยากาศเนี่ยมันช่วยขับดันให้คนคนนั้นมีความรู้สึกพิเศษได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเกิดของชิ้นเดียวกันได้รับบริการไม่ดีก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
สมมติว่าให้อาจารย์เลือกอาจารย์คิดว่ามีสินค้าประเภทกลุ่มใดบ้างที่สามารถที่จะขยับได้เป็น Luxury Brand ในเบื้องต้นอาจจะไม่ต้อง Luxury ใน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 ทางโลกนะอาจารย์นะเอาเฉพาะดึงดูดแค่กลุ่มเอเชีย
อืม ค่ะ
กันเองก่อนก่อนก็ได้ครับ
จริงๆกลุ่มที่มาแรงแล้วก็คิดว่าง่ายสุดก็คือกลุ่มจิวเวลรี่
จิวเวลรี่นะอาจารย์
ใช่เพราะผู้ประกอบการเขาแข็งแรง
หมายว่าเราเราเรา โอ อี เอ็ม แล้วแต่ว่าเราสร้างแบรนด์เราเอง
ใช่
อ๋อ
คือคือมองนึกภาพเหมือนเครื่องสำอาง
อืมอืม
เครื่องสำอางที่ที่เป็น โอ อี เอ็ม แล้วเขาก็เดี๋ยวนี้เขาปรับโรงงานเขาแล้วก็คือแค่มาใส่แบรนด์
อ่าฮะ
แล้วก็ขายแบรนด์ต่างๆถ้าจิวเวลรี่ทำได้เนี่ยเราก็แค่ให้คือคือเนื่องจาก โอ อี เอ็ม เขาแข็งแรงอ่ะเขาผลิตได้เขาอยากผลิตแบบไหนเขาผลิตได้หมดเลยเพราะเขาผลิตให้ทั่วโลกอยู่แล้วอ่ะ
อ่า ครับ อืมอืม
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเด็กไทยบอกว่าอยากมาทำแบรนด์นะ ก็แค่ plug in join กับ industry แค่นั้นเองมันก็สามารถที่จะทำแบรนด์ได้หมด
อืม ครับแต่แต่คำว่าจิวเวลรี่อาจารย์จะมีหลายอย่างเนาะตั้งแต่แบบเพชรเม็ดเท่านี้นะ
นะ ค่ะ ค่ะ
กับสไตล์แบบว่าเป็นเครื่องประดับน่ารักน่ารักของไทยนี่เราสามารถไประดับใดได้บ้างครับอาจารย์คิดว่า
ค่ะ โอ้จริงๆมันมันมีหมดเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
คือจริงๆแล้ว ถ้าเด็กมีเงินก็อยากไปกลุ่มนั้นก็ไปได้แต่เราคิดว่า
อ่าย่อมย่อมหน่อยนะอ่า
อ่าก็คือคือจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เขาเริ่มมีเรื่องของ sustainable material
โอเค
ก็คือสินค้าที่เป็น recycle
อืม
ซึ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่หาเยอะมากนะคะ
ครับ
เราเริ่มมีตลาดเราเริ่มให้ไทยเริ่มผลิต
ครับ
เราก็ต้อง research เรื่องของงาน อาร์ แอนด์ ดีตัวนวัตกรรมเนี่ยสำคัญที่เราจะต้องเสนอและนี่เป็นโอกาสของตลาดในโลกเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถผลิตได้เนี่ยเท่ากับว่าเราสามารถยืนเป็นที่หนึ่งเป็นรายแรกของโลกว่า
ครับ ครับ
sustainable material ที่ช่วยในเรื่องสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง
ครับ
มันก็กระเด็นไปถึงว่าของ recycle หรือแม้กระทั่งเราก็จริงๆเราก็มีเรื่องของ เงินที่ผลิตมาจากของวัสดุของเสียมาผสมกับเงินแล้วก็ทำให้เกิดการต้านหมอกอย่างเงี้ยก็ก็สามารถช่วยทำให้เกิดแบรนด์ขึ้นได้
ครับ ครับ
นะหรือว่าเราจะสินค้าที่พรีเมียมหน่อยหา resource ตัว Gemstone จริงๆก็มาจากประเทศจีนนั่นแหละ
อืมอืม
มีเยอะพม่ามีเยอะแล้วก็มาขัดแต่งนิดหน่อยให้มันขึ้นไปก็ทำได้แต่อยู่ที่ว่านักลงทุน วี ซี เนี่ยจะช่วยกลุ่มนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับ
การนี้มองเป็นเรื่องใหม่นะเรื่องว่าถ้าเราจะทำแบรนด์เนี่ยเราควรจะทำแบรนด์แบบแบบที่มันไม่ใช่เหมือนที่ฝรั่งเศสทำที่เปิดเป็นแบรนด์อะไรเงี้ยแต่ว่า
โอ้โอเคครับ
as a country เราจะช่วยกันไปยังไงได้บ้าง
โอ้ชอบมาก as a country เพราะเพียงแค่เขาเห็นคำว่าประเทศไทย
ค่ะ
เขาก็รู้สึกหรูหราแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเรามีพื้นฐานตรงนั้นที่แข็งแรงมากนะครับแต่ว่าคงจะต้องเดินหน้ากันต่อไปเพื่อให้เฉิดฉายได้มากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ค่ะได้ค่ะค่ะ
และถ้าเกิดท่านมีความสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจแบบนี้นะครับท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud